สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์เวลาดีๆก่อนเที่ยงจังสี่เราจะมาพบกับรายการอยู่ดีมีแห้งครับ รายการที่จะมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับ เมื่อนี้เป็นการออกอากาศครั้งแรกของรายการนะครับแน่นอนที่สุดว่าเราจะมีเรื่องเล่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้เราจะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจประเด็นแรกมาฝากกันก็คือเรื่องของกาฝากตับครับ อย่างน้อบัดนี้กาฝากตับ ยังบ่ต้องสงสัยครับเพราะว่าเขามีผู้รู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวจากศูนย์การแพทย์ อาร์ เอช ยู Healthcare ครับ นายแพทย์เฉลิมพลกิจชละโยธินครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม ก่อนอื่น ก็ต้องขออนุญาตเป็นภาษากลางนะครับเพราะคุณหมออาจจะพูดภาษาอีสานไม่ได้นะครับคุณหมอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนเลยครับ
ครับผม ครับผมอ่าผมนายแพทย์เฉลิมพลกิจชลโยธินนะครับ ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ ก็หลักๆหน้าที่ลักษณะงานก็คือจะดูแลสุขภาพ
ครับ ครับ
คนไข้เขาเรียกว่าองค์รวมเป็น holistic care องค์รวมดูตั้งแต่สุขภาพกายใจ
องค์รวมนะครับ ครับ ครับ
นะครับหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ
นี่คือเอ่อความหมายของเวชศาสตร์ครอบครัว
เวชศาสตร์ครอบครัวครับผม
ใช่ไหมครับ โอเคครับ
จะเน้นดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันส่วนใหญ่และที่สำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่พบบ่อยในพี่น้องภาคอีสานด้วย
ครับผม ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้ทำงานอยู่ที่
ศูนย์การแพทย์ อาร์ เอส ยู Healthcare
ไอ ซี ยู Healthcare นะครับเป็นศูนย์การแพทย์
ครับผม
ในศูนย์ทำเกี่ยวกับ ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับการรักษาการตรวจสุขภาพหลายๆอย่างนะครับ
ครับผม ก็เน้นเรื่องการตรวจสุขภาพเป็นเชิงป้องกันเป็นหลักแล้วก็มีการตรวจรักษาด้วย
โอเคครับเน้นการป้องกันและตรวจรักษาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาพูดถึงเอ่อเรื่องของกาฝากตับนะครับ เรามีละครพร้อมกับคำถามจากทางบ้านมาฝากกันไปเบิ่งกันเลยครับ
เป็นที่ไหนเนาะ แม่บ้านทั้งหลาย อย่าลืมส้มตำปิ้งปลาเด้อ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าวอยู่ที่เมิดก่อน
อีกินไปได้จังไดนี่โอ้มีแต่ของดิบ
ห่วย เป็นหยังสิกินบ่ได้ก็อาหารอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ น้อย เฮ็ดเป็นลืมวันเกิด
ๆโอ้ย เขาไม่ลืมบ้านเกิดหรอก เจ้าน่ะล่ะกินอาหารบ่สุกระวังเด้อจะเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับนะ
ปะโถบักจอย เต่ายังมาตัวคอย ไปมาอีหยังมีพยาธิ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นข่อยหมายถึงโรคพยาธิใบไม้ในตับน่ะนั่นน่ะเจ้าฮู้จักบ่
สิให้ฮู้จักได้จั่งใดก็โลกของโตมันสื่อแปลก
โอ้บ่เชื่อก็ลองเบิ่งผู้อื่นเขาสิฮู้กันบ่
โรคพยาธิใบไม้ในตับคือหยังครับ
พยาธิใบไม้ในตับอาการเป็นจังได
พยาธิใบไม้ในตับสิรักษาหายบ่
พยาธิใบไม้ในตับ ถ้ารักษาแล้วมันสิกลับคืนมาอีกบ่
ๆไหนโตพาเฮาไปเบิ่งดูว่าโรคนี้มันเป็นจั่งใด
โอ้โห ได้ได้ได้แต่ข่อยบ่ฮู้เด้แต่ข่อยน่ะมีผู้ฮู้
ไสไสอยู่ไส
พี่น่ะอยู่พี่น่ะนั่นดิ นั่นน่ะ
ครับผม ก็ได้หูจักกันไปแล้วนะครับว่า กาบฝากตับคืออีหยังแล้วก็มื้อนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคำถามหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับตามเบอร์โทรเดี๋ยวทางรายการขึ้นให้ข้างล่างนะครับ แล้วเราจะนำคำถามของท่านผู้ชมไปตอบในช่วงท้ายของรายการครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาคุยกับผู้รู้กันต่อว่า จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรคนี้มีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้จังใดนะครับครับผม ครับคุณหมอ
ครับผม
ก็อย่างที่ ชาวบ้านฝากถามมานะครับก็เริ่มต้นคำถามแรกเลยแล้วกันพยาธิใบไม้ในตับในบ้านเรามีกี่ชนิดอะไรบ้างยังไงครับ
ครับผม พยาธิใบไม้ในตับเนี่ยนะครับจริงๆแล้วพบได้เกือบทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ
ไม่ไม่ได้เป็นเฉพาะบ้านเรานะครับ
ใช่ฮะแต่คราวนี้เรามาโฟกัสที่บ้านเราจริงๆแล้วตัวพยาธิเนี่ยหลักๆจะมีอยู่สี่ชนิด
สี่ชนิดครับ
แต่ชนิดที่สำคัญและเป็นปัญหาในสาธารณสุขบ้านเราจะมีอยู่ชนิดเดียวเป็นหลักๆ
หลักๆที่เจอในบ้านเราใช่ไหมครับ
จะมีอยู่ชนิดเดียวที่ที่เป็นปัญหาหลักตอนนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ก็คือพยาธิมันเป็นเชื้อพยาธิตัวหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ
อยู่ตามแหล่งน้ำนะครับ
ใช่คราวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสกันมาดูเจาะลึกว่า มันจะมันทำมันจะเข้ามาสู่ตัวเราได้ยังไงนะครับจากที่เขาถามไว้ครับ
ครับ แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับมีอะไรบ้าง
ครับจากเมื่อกี้จากที่ วี ที อาร์ เมื่อกี้นะครับที่เราได้ดูไปเนี่ยเขาพบว่า ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของลักษณะอาหารการกิน
ครับ
ของ ถ้าจะเจอบ่อยในภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยว่าเราลักษณะที่จะจะได้รับเชื้อตัวนี้หรือพยาธิตัวนี้เข้ามาคือส่วนใหญ่ปนมากับปลา
ปลานะครับ
ครับโดยเฉพาะปลาที่ถ้าพี่น้องปรุงข้าวปรุงอาหารโดยที่ปลาสุกๆดิบๆโดยเฉพาะพวกอาหารอีสานทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการผ่านความร้อน
ไม่ได้ทำให้สุกก่อน
ไม่ทำให้สุกก่อนเนี่ยแล้วก็เอาเนื้อปลามาบริโภคเลย
ครับ
นะครับดิบๆสุกๆหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ทำปรุงรสอะไรเลยเนี่ย
แล้วที่ที่เห็นแบบตามที่ผมสัมผัสมาเนาะมันจะมีทั้งแบบชาวบ้านเอามะนาวบีบใส่บ้างเอามดแดงใส่บ้างอย่างเงี้ยอันนี้คุณหมอมีความคิดเห็นยังไงครับ
อันนั้นอาจจะเป็นความเชื่อบางบางคนเชื่อว่าการใช้มะนาวหรือว่าพริกหรือว่าอะไรที่ปรุงเข้าไปแล้วใช้พวกนั้นเนี่ย
ครับ
ช่วยนึกว่าจะสุกแต่จริงๆแล้วมันไม่สุก
ครับ สีเหมือนสุกแต่ไม่สุกนะครับอ๋อ
สีเหมือนสุกแต่ไม่สุกบางคนดูเอ๊ะบีบมะนาวไปเอ๊ะสีมันเปลี่ยนเป็นสีส้มเลยนึกว่ามันจะสุกแล้วจริงๆแล้วมันไม่สุก
ครับผม อ๋อครับ
ตัวเชื้อพยาธิเนี่ยยังอยู่ในในเนื้อปลาอยู่
คือไม่ได้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ไม่สามารถฆ่าพยาธิได้นะครับ
ใช่
แค่เปลี่ยนสี
ใช่ครับ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
นะครับ
โอเคครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นพวกลาบพวกก้อยอย่างเงี้ยครับอย่างที่ชาวบ้านกินกันทั่วไปเนี่ย
ครับ อ่า
มีโอกาสเป็นพยาธิใบไม้ในตับไหมครับ
เชื่อว่าตัวก้อยปลานะฮะปลาสด
ครับ
ปลาส้มปลาจ่อมอะไรพวกนี้ฮะที่เอาเนื้อปลาสดๆเลยหรือว่าผ่านความร้อนเนี่ยไม่มากพอมีทั้งสุกทั้งดิบปนกันเนี่ย
ครับผม
ในในเนื้อปลาเนี่ยมันจะมีตัวพยาธิตัวอ่อนอยู่
ครับ
เมื่อเราบริโภคเข้าไปเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ใน
ครับ
ท่อทางเดินน้ำดีกับตับเราอันนั้นเป็นชื่อครับพยาธิใบไม้ในตับเนื่องจากว่าพอเราบริโภคไปแล้วเนี่ยตัวพยาธิตัวอ่อนเนี่ยมันก็จะเข้าไปฝังตัวอยู่ที่ทางเดินน้ำดีกับเนื้อตับ
อ๋อ ครับ ในตับ อ๋อ แล้วที่ที่อื่นเขาจะไม่อยู่ใช่ไหมจะอยู่ในตับ
ไปนั่น อยู่ในในในทางเดินน้ำดีเป็นหลักเลย
อ๋อแสดงว่าพยาธิตัวนี้ชอบกินตับนะครับ
นะครับ ชอบกินตับ
อ๋อครับ แล้วเอ่อมีคำถามอีก ถ้าเกิดว่าเราทำสุกแล้ว
ฮะ
เราทำอาหารสุก เราไม่มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าอาหารสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด
เนื่องจากว่าความร้อนเนี่ยมันฆ่าพยาธิหมดเลย
ครับผม
ถึงแม้ว่าในเนื้อปลาที่ที่เรานำมาบริโภคเนี่ยจะมีมีตัวพยาธิอยู่แต่ถ้ามันผ่านความร้อน สุกเนื้อปลาสุกหมดเนี่ยพยาธิก็จะตาย
ครับ
นะครับถึงเราบริโภคเข้าไปเราก็ไม่ไม่เป็นโรคนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสำคัญเรื่องเรื่องทำให้เนื้อปลาเนี่ยสุก
ทำให้สุกก่อนนะครับ
ใช่ทำให้สุกก่อน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดไหนนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องทำให้สุกก่อน
ใช่ครับ
ผ่านความร้อนก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ โรคพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมีช่วงอายุในการเป็นไหมครับอาจารย์
ครับ
คุณหมอครับ
จริงแล้วมันจะมีวงจรชีวิตเราวันนี้ผมอยากจะให้เราดูวงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ในตับว่า
ครับ
ตั้งแต่ เรารับเข้าไปจนกระทั่งออกจากร่างกายเราไปเขาไปอยู่ตรงไหน
ครับ
บ้างไม่รู้ว่าเนี่ยจากที่ขึ้นบนจอทีวีนะครับ ถ้าดูรูปบนเนี่ยจะเห็นเนื้อปลาใช่ไหมครับพอเราจับปลาเนี่ยโดยเฉพาะในแถบบ้านอีสานบ้านเราเนี่ยเป็นปลาปลาน้ำจืด
ครับ อ๋อ ปลาน้ำจืดนะครับ
ปลาน้ำจืดมีตั้งหลายอย่างครับอาจจะเป็นปลาสูตรปลาปก ปลาตะเพียนปลานิลปลาซิวปลาสร้อย
ปลานิลปลาตะเพียนปลาช่อนปลาดุกสารพัดเลยใช่ไหม
ที่มันอยู่ในในแหล่งน้ำจืดของบ้านเราเฉพาะปลามีเกล็ดพวกนี้นะครับ
อ๋อ ปลามีเกล็ด
พอจับมาปุ๊บเราผ่านกระบวนการทำอาหาร อย่างถ้าชาวบ้านมาปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ทำให้สุกนะแล้วก็รับประทานไปเนี่ย ถ้าจากรูปเนี่ยเราสังเกตว่า ตำแหน่งที่จะเข้าไปเนี่ยก็คือที่ลำไส้เล็กส่วนต้นก่อนคือผ่านกระเพาะอาหาร
ครับ
พอเข้าไปในกระเพาะอาหารปุ๊บเนี่ย ตัวพยาธิเนี่ยมันจะออกมาจากลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นไข่ของมันเป็นซีสของมันมันก็จะออกมาปุ๊บออกมาสู่ลำไส้เล็กส่วนต้น
ครับ ครับ
นะครับตรงตำแหน่งของลำไส้เล็กส่วนต้นนี่แหละจะเป็นช่องของทางเดินน้ำดีจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับ
นะครับ
ซึ่งไข่ไข่ของพยาธิเนี่ยจะฝังตัวตั้งแต่อยู่ในเกล็ดหรือว่าอยู่ในท้องเราครับ
อ่าคราวนี้พอเราหลังจากเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่อนใช่ไหมครับพอเป็นตัวอ่อนปุ๊บมันก็เข้าไปในที่ตับ
อ๋อครับ
ที่ตับกับเนื้อทางเดินน้ำดีของเรา
ครับ
นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณหลังจากที่เรากินเข้าไปประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
เขาจะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยที่จะผลิตไข่ได้ออกมา
ก็เหมือนไปฟักในท้องเรานะครับ
ใช่ไปฟักในท้องเราเองเอาเอาตัวเราเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับ
โอ้น่ากลัวมาก เป็นที่
เป็นที่อาศัยเขาเลย เป็นที่ฟักตัว
โอ้น่ากลัวมากเลยฮะ
แล้วก็พยาธิพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทมีสองเพศในตัวเดียวกัน
สองเพศด้วย
สองเพศ
โอ้เป็นที่นิยมเลยในปัจจุบัน
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร
<laughs> ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยคือผลิตไข่ด้วยตัวเองเลย
ช่วยตัวเอ่อผลิตไข่ด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ผลิตไข่ด้วยตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
ครับ
เวลาเรากินเนื้อพวกนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะโตเต็มวัย แล้วเขาก็จะผลิตไข่ออกมา
อืม
ไข่ที่ออกมาเนี่ยจะออกมาพร้อมกับน้ำดี
ครับ
เวลาเรากินอาหารไปใช่ไหมครับ พวกน้ำดีก็จะช่วยย่อยอาหารไข่เนี่ยมันก็จะปนออกมา
ครับ
ปนออกมาแล้วก็ขับถ่าย ออกมาปนกับอุจจาระ
อ่า
นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดขับถ่ายออกมากับอุจจาระแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่หลงเหลือนะฮะที่จะเจริญเติบโตต่อไป
ใช่ ก็คือตัวตัวตัวใหญ่ตัวอ่อนเขาเนี่ยก็จะอยู่ในตัวเราตลอด
อ่า
ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น
ครับ
นะครับ เราตัวเราเนี่ยก็จะเป็นแหล่งโรคผลิต
อ๋อ
กระจายไข่ไปเรื่อยๆกระจายไข่ของพยาธิไปเรื่อยๆ
เป็นตัวกระจายไข่ไปเรื่อยๆครับ
ถ้า เรามีการถ่ายอุจจาระเนี่ยลงไปแม่น้ำลำคลองนะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าส้วมอย่างกิจถูกกิจลักษณะครับ
เข้าส้วมที่ สุดลักษณะ ตัวไข่พยาธินั้นก็จะลงไปในแหล่งน้ำ นะครับ พอเข้าไปแหล่งน้ำปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าตัวกลางต่อมาที่จะมารับช่วงต่อจากเรามนุษย์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าหอย
หอย
หอยน้ำจืดเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย
อ๋อครับ
หอยเนี่ยจะไปกินไข่
ครับ
ที่เราถ่ายออกมา ไม่ใช่เพียงแต่มนุษย์นะฮะที่เป็นแหล่งสุนัขแมว
เป็นได้หมด
เป็นได้หมด
โอ้โห
นะฮะพวกนี้ก็คือว่าถ้าเราเอาเนื้อปลาที่ดิบๆเนี่ยไปให้สุนัขหรือแมวเรากินเนี่ย
ก็มีโอกาสติดได้
มันก็เหมือนเราครับพอมันกินปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในสุนัขกับแมวสุนัขกับแมวเนี่ยก็จะถ่ายลงแม่น้ำลำคลองใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เจ้าหอยที่ว่าเนี่ยมันก็จะกินไข่ไป
ก็คือไข่ที่อยู่
ไข่พยาธิใช่และไข่พยาธิตัวนี้เนี่ยมันก็จะไป
ครับ
เจริญเติบโตในหอยตัวนี้อีก นะครับ
ครับ
พอเจริญเติบโตได้สักระยะหนึ่งก็จะออกจากหอย ว่ายเป็นตัวอ่อนที่โตขึ้นอีกนิดนึงเข้าสู่เนื้อปลา
อยู่ ก็ ไปอาศัยอยู่ในเกล็ดปลานะครับ
อยู่ในปลาอยู่ในเกล็ดปลาอยู่ในเนื้อปลาอีกที
อ๋อ ครับ
พออยู่ในเนื้อปลาปุ๊บเราก็ไปจับมากิน